ห้า เหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ผลเชอรี่กาแฟสีแดงเท่านั้นในการ process และเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อรสชาติของกาแฟแก้วโปรดของเรา หนึ่ง ความสุกของผลเชอรี่ ผลเชอรี่ที่สุกเต็มที่จะให้ปริมาณน้ำตาลสูงที่สุด ซึ่งผลเชอรี่สุกเต็มที่นั้นจะมีสีแดง แต่บางสายพันธุ์นั้นผลสุกอาจจะมีสีเหลือง เช่นสายพันธุ์ Yellow Bourbon การคัดเลือกเอาเฉพาะผลเชอรี่ที่สุกเต็มที่เท่านั้นมา process ทำให้กระบวนการหมักหรือการ fermentation ของกาแฟดียิ่งขึ้น ส่งผลให้รสชาติของกาแฟมีความหวาน กลมกล่อมและซับซ้อน สอง สามารถควบคุมคุณภาพและความสม่ำเสมอ ผลเชอรี่ที่สุกต่างกัน จะทำให้รสชาติของกาแฟไม่สม่ำเสมอ การเลือกใช้เฉพาะผลเชอรี่ที่สุกเต็มที่ จะทำให้รสชาติของกาแฟมีความสม่ำเสมอและกลมกล่อม สาม ลดความเป็นกรดหรือ acidity ที่ไม่พึงประสงค์ กาแฟที่ยังไม่สุกเต็มที่ ซึ่งอาจจะมีสีเขียวหรือสีน้ำตาลอมเหลือง อาจจะยังมีกรดที่มากเกินไป ส่งผลให้รสชาติของกาแฟเปรี้ยวหรือฝาด สี่ Process ได้ดียิ่งขึ้น ในกระบวนการ process ต่างๆ ผลเชอรี่ที่สุกเต็มที่นั้น จะมีเมือกที่ห่อหุ้มเมล็ดกาแฟอยู่หนาแน่น ซึ่งช่วยป้องกันการหมักเสียหรือการ over ferment ห้า มีมูลค่าสูง เนื่องจากเป็นกาแฟที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี ตั้งแต่การเก็บเกี่ยวที่เลือกเอาเฉพาะผลเชอรี่กาแฟที่สุกเต็มที่ จึงทำให้กาแฟมีรสชาติที่ดี และเป็นที่ต้องการในตลาดกาแฟพรีเมียมและ specialty ดังนั้น Baramio จึงเลือกใช้เฉพาะผลเชอรี่กาแฟที่สุกเต็มที่เท่านั้นมา process เพื่อให้ลูกค้าของเราได้ดื่มกาแฟที่รสชาติดีและมีคุณภาพ Baramio Coffee Explore the Flavor.